แล้วค่อยไปขึ้นโรงเรียนเนาะ
สวัสดีค่ะ
เย็นเย็น
ครูดาพามาชมครูเป๊ป กำลังเตรียม ของฝากของดีบ้านปื้ม มันห้านาทีมันสำปะหลังพันมันห้านาทีนะคะ นะอร่อยมากชิมแล้วว่าถูกใจนะคะวันนี้จะกลับไปรอบสองนะคะขูดมาสองเง่าเองนะคะนี่นะ เอาไปนึ่งแล้วนุ่มเหนียวหนึบหนึบนะคะ อร่อยมากๆเลยนะต้องขอบคุณคุณพ่อชลิตคุณแม่พิกุลนะคะเจ้าของสวนนะคะ
ค่ะ
นะที่พาไปชมผลผลิตทางการเกษตรสวนพ่อชลิตแม่พิกุลนะมีโอ้ยเป็น
เอากอง เอาเอากองใหญ่นะจะได้ใส่
อืมเอาเอานั้น ฟักทอง นะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เขาบรรจุภัณฑ์ก่อนเนอะนะ อ่ามีมะละกอฮอลแลนด์ด้วยนะคะอันนี้เอาแบบ เอาไว้สุกกินในอนาคตนะคะแก่จัดใช่ไหมแม่อันนี้คือแก่จัด แก่จัดเริ่มออกเหลืองๆแล้วนะประมาณสามวันห้าวัน
เออประตูบ้านประตูระเบียง
พอดีนะคะแล้วก็มันห้านาทีนี่
ชั้นสองแหละ
นึ่ง อร่อยเหนียวนุ่มหนึบๆนะคะอ่านะคะ ขอบคุณนะคะคุณพ่อชลิตคุณแม่พิกูลนะพาไปเที่ยวชมสวนสองรอบเลยนะแต่รอบเมื่อวานสนุกมากนะพาชมนะทั้ง
วันนี้ก็หามาแล้ว
ทุเรียนนะคะกำลังออกดอกเป็นปีที่สองแล้ว
อันเนี้ย
นะคะหวังว่าจะได้ผลผลิตที่ดีงามมากๆราคาดีๆนะคะ
กุญแจก็อยู่หน้าบ้านนั่นเนาะ
นะ มีขนุนนะพันหลักนะเดี๋ยวไปพาไปชมนะ นี่นะขนุนนะเอามาหลายลูกนะคะเราแกะไปแล้วปอกไปแล้วหลายลูกนะสามสี่ลูกนะตอนนี้อยู่นี่คือเป็นขนุนอ่าทองประเสริฐนะคะทองประเสริฐนะคะนะอ่านะ อ่าโดยที่เอ่อ เจ้าที่เขาซื้อไปขายเขาจะมารับตัดเองเนาะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะเขาจะมาตัดเองที่สวนนะคะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งมันก็จะหมุนเวียนแก่ไปนะมีทั้งกล้วยขนุนพันธวายขนุนพัน ทองประเสริฐนะมีทุเรียนพันหมอนทอง
ว่าเขียวน้ำว่าเขียวในพันธุ์ของประเทศ
อืมอันนี้นะ
ใช่
น้ำว้าเขียวพันสมเด็จพระเทพนะแสดงว่าที่ครูดาปลูกนั้นน่าจะพันนี้แหละนะคะ
ไอ้ไอ้นั่นที่เรียกปากช่องห้าศูนย์
ปากช่อง
ใช่
ปากช่องห้าศูนย์แล้วโคราชสองหนึ่งมีบอก
ไม่มี
ก็แสดงว่าโคราชอะไรล่ะที่ครูดาเอามาปลูกนั่นน่ะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าโคราชอ่ะหรือปากช่องนี่มั้ง
อันนี้ปากช่องห้าศูนย์
อ่าอ่าปากช่องห้าศูนย์อันนี้พันสมเด็จพระเทพนะ ขนุนมีทุเรียนหมอนทองมีลำไยพันอีดอนะมีกระท้อนปุยฝ้ายนะคะ มี
มันจะได้หิวไกลบ่ลงรถแล้วก็ถือรถ
พริกนะ ทั้งสวนพริกทั้งอะไรนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่ะ
คนรถก็ช่วยหิ้วหรอก
ไม่เขา ขึ้นรถลงรถเท่านั้นเองคนเขานี่ อ่า
คนขับรถนั่นคนขับรถอีสานเขาซอยหิวอยู่
อ่า อ่า
เอาเอาอัน
แล้ว
อ่า
นี้ใส่ก่อนครูเป๊ะเดี๋ยวมันจะช้ำ
อ้าวอันไหนแข็งกว่ากัน
นี่แข็ง
บอก อ่ะ
ไม่ต้องมา เอากระดาษห่อเลย
เออนะ
กระดาษมาลอง
เรากำลังจะแพ็คนะคะ โอ้ยนี่ขนาดขึ้นรถทัวร์เด้อขึ้นวิ่งขึ้นรถลงรถนี่ปาร์สกี้หิวนี่เนาะนะ ไอ้นะเดี๋ยวปีหน้ามาทำบุญให้ไอตูเนาะอืม จะได้มาช่วยเก็บผลผลิตขายเอาของออดขายผลไม้ออนไลน์ให้ <laughs> นะเออนะจะมานั่งแกะขนุนให้อีกเด้อนะคะ วันนี้
สงกรานต์กับลำไยออก
อ่าวันนี้แกะไม่ทันแล้วนะคะอืมแกะขนุนไว้ให้พ่อนะต้อนรับแขกวันงานวันพรุ่งนี้เนาะนะได้หกกล่องแปดกล่องอยู่นะคะ ตอนนี้
ก็เอาไปด้วยสิ
อืมนะ
ไปด้วย
กินตามทาง
กินตามทาง
นั่งรถไปหิวแกะกินไป
เติมน้ำตาลดี <laughs> นะอ่าโอเคนะ
เติมไปด้วยดีกว่าน้ำตาลหมด
อืม อันนี้ อ่า
ตั้งเอาได้บอก
เดี๋ยวเขาต้องติดเทปก้นให้
ตั้งเอานี่ให้จะดี
เป๊ปติดเทปก้นล่ะ ย้อนก่อน มะละกอฮอลแลนด์นะแต่ไม่ใช่ลูกเล็กๆเด้อพี่น้องนะลูกบักไงนี่ ปกติฮอลแลนด์ที่ขายเนาะลูกน้อยๆนี่ฮอลแลนด์ดิน ดินรอบภูเขาไฟ <laughs> นะ นะมันห้านาทีนะอันนี้ก็ นะขออนุญาตเด้อเอาไปกินไปชิมต่างจังหวัดเด้อไปฮอดไก่ฮอดเชียงรายเพิ่นเด้อพี่น้องนะ
แหมเรื่องเหลืองข้อว่ามันสิช้ำก่อน
อืมนะ อืมนะ อันนี้ของกินของฝากจากเกษตรกรนะผลผลิตทางการเกษตรสวนพ่อชลิตแม่พิกุลเด้อบ้านปลื้มอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะ นะอร่อยมากๆมะละกอหวานเจี๊ยบนะ มันสำปะหลังฟูนุ่มเหนียวนุ่มนะคะ นะ ขนุนหวานกรอบหอมอร่อยนะกินได้ทั้งดิบทั้งสุกนะนะกินได้ทั้ง สดและก็เอาไปทำแกงผัดอร่อยมากนะคะ อืม
แน่
ไปมาก็จะเต็มอีกแล้วบัดนี้
แต่ว่ายาเขาก็ว่าแรงเหมือนกันเนาะ
เออเออเดี๋ยว
ใช่ไหมเนาะ